สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปของทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการส่งตัวเลขมงคลให้ทางไลน์โดยเด็ดขาด และกลุ่มศรัทธา ไม่ใช่ และ YouTube ช่องนี้ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นี่ผมก็ย้ำเสมอ และคำเตือน ให้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเป็นตัวเลขนำโชคเท่านั้น เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น และที่สำคัญคำเตือนว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมดโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ เลขมงคล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลของเวียดนามที่เรียกว่า ฮานอย นะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายของเพื่อนบ้าน นี่คือผลนะครับ คลิปนี้ประจำวันที่19แต่เรามาดูผลวันที่18ก่อน นี่คือผล สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไป ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนเนี่ยผมจะโพสต์ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ 16.30 น.นะครับผมจะโพสต์ในโพสต์ชุมชน นะครับวันนี้ เด่นเลข4ครับผม เด่นเลข4มี40 41 42ไม่มีเลข7เลข7ไม่มานะครับ40 41 42 42นะครับมา42เดี๋ยวค่อยมาขีดเนาะ ผมชอบ47ตัวเดียวไม่มานะครับ อันนี้คือเลขธูป ไม่มา เสียดายทุกคน เลขธูปไม่มีเลข7เลย เจอ880มีแต่02ออก802นะทุกคน อันนี้มีแต่08วันนี้เลขธูปไม่ปรากฏนะครับไม่ปรากฏเลยเนาะ ไม่เยอะไม่เยอะเลขธูปวันนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผล สมาชิกที่ให้ดูเมื่อสักครู่ ก็เข้าไปที่42เลยตัวแรกเด่น4 42นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้น เมื่อวานเลขทูปมา3ตัววันนี้ไม่มานะครับแล้วก็เด่นเลข4ก็มานะครับ นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นที่ให้ดูเบื้องต้นนะครับ เด่นนี้ไม่มา2วันแล้วนะครับเมื่อวานก็ไม่มา เมื่อวานผมบอกเลข2ไม่มาแต่วันนี้มาเลข2เอ้ย วันนี้มาเลข2เยอะเลย นะครับ มาดูในนี้กันครับรอบแรกครับ8 4 2 5 2ครับ เลข8มานะครับ เรียกว่ารอบพิเศษ เด่น3กับ8มาเลข8หลักร้อยผมก็ถือว่ามาแต่ถ้าผมไม่ได้กำหนดเวลาแล้ว เขามาหลักร้อยเนี่ยผมไม่นับ นะครับเลข4ก็มานะ42วันนี้มี42ตัวเดียวมาตัวเดียวเลย42ตรงครับ นอกนั้นไม่มาเลย6โมงก็6 6 1 1 5เห็นไหมเกือบ1ทุ่มก็8 0 2 9 4เลข4ไม่มีเลข9อีก ดูเลย8 2น่าจะสลับกันหน่อย0 8 2อย่างเงี้ย ก็จะพอเปี้ยงป้างหน่อยเนาะ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูของวันที่19นะครับ66 71 3พรุ่งนี้7นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมานะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมากี่รอบ แต่มีนะครับ น่าจะมี7 9อีกตัวนึง72นี่ <coughs> ตัว 99% นะครับ 6 ถามว่า ตัว 99% ไม่มาเนี่ย เยอะสุดกี่วันติดต่อกัน 2 วันนะครับ ตอนนี้ 2 วันแล้วถึงลิมิตสูงสุดที่เคยหลุดแล้วนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ